เยลโล่ในคลังแป๊บนึง
แตกแล้วอ่ะ
ลุงถือติดไว้เลยเดี๋ยวผมไป ค่อยมาเอา
ไปดันไปดันไปดันไป
ปิด3เลยป่ะเนี่ย
ปิด3ด้วยอ่ะดันได้ไหม
ปิด3
เยลโล่ไม่มีว่ะ
เรื่องบ้านให้มันดีกว่านี้หน่อยเขาจะปิด
ก็
ได้เหรอ
ได้หรอกดูแล้ว แต่ถ้าไปอีกทีก็โดนดักอ่ะ
อ่ะแล้วไม่ปิด3เหรอ
รอแป๊บเดินมาดูอยู่ ตั้งหน้าบ้านเลยเดินดันมาตั้งหน้าบ้านตั้งหน้าบ้านเลยตั้งหน้าบ้านรอเลย เดี๋ยวพอตายแล้วยังเติมไปหน้าหินได้อีกรอบหนึ่งมาเดินไปหน้าบ้านเลยตั้งมา6 ทับ 30เองกล้อง นี่เดี๋ยวเราตั้งนี่เราพยายามตั้งอยู่ตรงหน้า
โดดไปแล้วเนี่ยโดดไปแล้วเนี่ย
เข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้า
โยนไปหน้าวับโยนโคนไปหน้าวับ
เพื่อนต่อกันเพื่อนต่อกันไว้เดี๋ยวให้มดเมโอสแปมมาเลย อย่าเอาแรงไปใกล้มันมากอย่าเอาแรงไปใกล้มันมากเดี๋ยวมันโดน หน้าบ้าน50ตัว ตัวเดียวไอ้สัตว์มายังมอง2ตัวเดี๋ยวเรียกพวกมาอยู่
กี่ตัวนะ
2ตัว
มาหมดมาหมดมาหมด
มาแล้วเนี่ย50ตัวจริงไป ปั๊บเลยครับ อุ้ยถอยไม่ทันไปหาบ้านเลย ทีแล้วบอสสั่งสอนมาเลยกันหน้าบ้านเลย
โอ้มีน้อย 100% เว้ย
เรากินแล้วบอสสั่งสอนมาเลย
เข้า
ในดงในดงในดงไหน
หมด
ไหนในแลนด์อ่ะ
รอบสวยใครตายใครตาย
ขอสลิงบาทนะครับ
ด้านหลังมีมองติดดำอยู่พี่ขึ้นไปฆ่าหน่อย
ไหนตัวเดียวไอสัตว์มาดิ ไหนตัวเดียวโบ๊ะไปดิไอสัตว์ เรากิดรอแม่งเลยเดี๋ยวแต่มีมองโดดไปใช่ไหม
โดดไปแล้ว
ช่างมันไอ้เหี้ย หลังไปเรียกหลังกูเรียกหลังกูก็บีวิงไปตีกูก็บีวิงไปตีบ้านกูก็บีวิงไปตีบ้านใหม่
หน้าบ้านเยอะนะ
กันนี้เลยเรากินแม่งนี้
เข้า
อยากขึ้นบนอยากขึ้นบน
อะไรล่ะ
จะตายแล้วตายแล้ว เคลียร์ได้ ใครเคลียร์ได้ตายไงเติมสวย
เยอะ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 
เนี่ยมันจะหมดแล้วเนี่ย
กิ้งลบแรงขวาล่างกิ้งลบแรงขวาล่าง
เฮ้ยแม่งตัดผม เดวิลอ่ะ
โบเร็วชิบหายเหี้ย เอาวิ่งตีบ้านเลยข้างในเยอะน้อยน้อยน้อยวิ่งเข้าเลยยึดแล้วยึดวัดยึดวัดยึดวัด ฆ่ายึดวัดยึดวัดมีห้ามแท็บอยู่ ฆ่าก่อนฆ่าก่อนปิดแล้วปิดแบบกิ้งปิดแล้วเลยกิ้งปิดแล้วเลย
อมเลยอมเลย
เดี๋ยวไปตีบ้าน
ระวังนะวินะวิมันนั่นอยู่นะ
ยิงไหมยิงไหมตีบ้านนี้น่ะ
ผมตี
เดี๋ยวผมตี
ฆ่าดักคนไปเลย ดิวช่วยตีหน่อยแอร์ให้แอร์ช่วยตีที่ดักเหลือดักไปเลย
เดวิลเข้ามาแล้ว
เออ
โอ้โห
ทำไมลุงไหวใช่ไหม
เดวิลเข้ามา
ไหวใช่ไหมลุง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังตี
ไหวใช่ไหม
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว
ตีได้ไหมตีได้ไหม
ได้ดีต้องได้ดิ
โดนปลาตาย
โดนปลาตายโดนปลาตาย
อุ้ยตายเป็นแถวเลย
คนมันก็น้อยพอกับเรานะแม่ง
ลุงมันเข่งของมันรวยกว่าเราเยอะ หลังนี้เราไปตีมาแล้วกัน
เฮ้ยมีแอดหมวกเจเนอ
เฮ้ยมีแอดเออ
หมวกเจเนอเรลด้วยเหรอเอาเรื่องมา
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดมันเดินตามข้างหลังมามี
เรียกทีได้58เรียกทีได้ประมาณ57นะกำลังสวย
ขยะ
ขยะ
ขยะเจ้าบ้านครับ
ขยะกัน
เยอะบ้านข้างใน
ไม่
งั้นเตรียมเข้าไปเลย
4 5 6 ตัว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องรอ
เข้าบีบมันเข้าบีบมัน
3 2 1เข้ามาเดินซ้ายเดินขวาเดี๋ยวสวย
ชิบหายพี่ดิว
เติมธงเติมธงเลยเติมธงเลยวิ่งมาเยอะ เอาอะไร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 นะบ้าบอกให้หน่อยต่ออะไรใครอะไรโอเคสวย
โอ้ยมีแตกได้
เอาลึกกว่านี้หน่อยลึกกว่านี้หน่อยใกล้โลกีไป เอาแรง
มันไม่ได้พี่
ไม่เลยงั้นไม่ต้องแรงต่อเปิดพูม่าในดงพอไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเล่นเลยโลกีเต็มผืนอยู่ปิดแรงทิ้งเลยเปิดพื้นน้ำก็ได้ ตรงนั้นวิ่งลงขยะลง
ผมไปช่วยดิสไปจับหน้าวาร์ปด้วย
เชื่อเลยไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง ตรงนั้นวิ่งลงทั้งกิวนะ
ไม่บอกให้ปอไปมุดข้างหน้า
กิวชื่อตีว่านุเพื่อนรักทั้งกิว หน้าวานแล้วจอดหน้าวานแล้วจอดหน้าวานแล้ว30 กว่าตัว
ผมต้องสวนออกไปว่ะ
รอ
ไว้กันมันเรียก
รอเคลียร์หมดอ่ะใช่ แอร์กับแอร์ไงต้องสวนนะ
ขอโคนครับโคน
เอ้ย มีเคลือบไหม
โคนลึกกว่านี้ได้ปะ
แล้ว
เข้ามายิงไปสวยสวยคนไหมสวยสวยเออ ตายไปดิ
พวกแหลมไม่ฟังคำสั่ง
รอไม่รอเข้าคิวสั่งไอ้
พี่กี้มาช่วยผมจับข้างนอกด้วยพี่ตรงนั้นมันจับไม่ถึง
เซฟตี้บาทบากีครับ ไอ้บาทโลกี
ลุงมีเคลือบไหม
มี
ตัดมีเคลือบไหมเคลือบให้ผมหน่อย ไว้ข้างล่าง
ไอ้ตัดเอาดีป่ะ
นะจอด
แตงมีไหม
เข้ามายิงไปสวย
มันอยู่ด้านขวาดิด้านขวาหน้าไหนอ่ะด้านขวามันจะไม่โดนโคน
มีจอไหม
อันนี้นะครับ ตัวเนี่ยอีทางนอก
โอ้มันจะเอาจังหวัดสุดท้าย
เรียกไปแล้วเรียกไปแล้ว
เฮ้ยมาหน้าหินเต็มเลย ยิงไปสวยไหว
โดนโถมมีเบนโดนโถม
ได้อยู่
สวยสวย ยิงไปโอ้โหโอ้โหสุดยอดตัวมันเรียกแล้ว
วนบ้านขุดดูด้วยนะ
ดูด้วยนะ
สลับเซลล์สอง
หมดแล้วหมดแล้ว
พีทอยู่นะครับ ตัว
ชีวิตแกได้แกได้
หน้าหมดแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไมทำไม่ทันแล้ว
ปอมันโหดจังวะ
โอ้โห ตีให้เกียรติของผมด้วย
ของด้วย
ผมทำมาแพงใช่ไหม
ตอนนะจ๊ะมันโหดเกิน
ยอด
เฮียโซเดสทีเดียวตัวละที
หลอกทำไมไม่จำเฮ้ยนะพามึงงอแป๊บเดียวมึงโขกเขาด่ากูอีก แต่ไม่ใช่เขาเรียกตรงหินแล้วบ้านแตกอายเขานะวัดเลยนะ
เลือดมันร้อน
ไม่ได้นะไม่มีใครตีหินเลย
ไหนมันดันมาอยู่ไหนมันดันมาสองตัวแล้ว
จบตัว
อย่างนี้มันก็นี่อะดิอย่างนี้มันก็วัดอะดิมันมาบุกเราอะ
ไม่ครับมันน่าจะเปลี่ยน
มันมีบ้านอยู่แล้วผมว่า แบบ มันไม่มาแล้ว
แล้ว
หมด
หมดแล้วครับ
จบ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 
สวยงามทำชุดเดียวให้มัน
โอ้ย เดวิลไม่ได้กี่หลังอะ
ตกใจ